สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องแทรกเตอร์รุ่น B21 ขั้นตอนที่1นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์โดยประมาณ 5 นาที หลังจากนั้นให้ใช้ภาชนะรองด้านล่างบริเวณท้องอ่างน้ำมันเครื่อง ถอดน็อตเบอร์ 14 ที่ใต้ท้องอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อระบายน้ำมันออก ดึงก้านวัดและจุกเติมน้ำมันออกเพื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ให้ขันกรองน้ำมันเครื่องนะครับ โดยข้อควรระวังก็คือต้องใช้ วัสดุดูดซับน้ำมันนะครับรองด้านล่างนะครับ เพื่อป้องกันการ ไหลหรือหกของน้ำมันเครื่องนะครับ เมื่อน้ำมันไหลออกจนหมดแล้วนะครับ ต่อไปคือการประกอบกลับนะครับ ก็คือ นำกรองน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ใช้น้ำมันหรือจาระบีนะครับชโลมบริเวณซินหน้ากรองและขันกลับให้แน่นด้วยแรงของมือนะครับหลังจากนั้นนะครับ ปิดน็อตระบายน้ำมันนะครับเบอร์ 14 ที่ใต้ท้องอ่างนะครับ ซึ่งข้อควรระวังครับแนะนำให้เปลี่ยนชุดประเกนป้องกันการรั่วซึมของน้ำมันด้วย เสร็จแล้วเติมน้ำมันเครื่องคูโบต้านะครับ โดยประมาณ 3.1 ลิตร หลังจากนั้นนะครับ ใช้ก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ให้อยู่ในค่าขีดบนไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่าง เมื่อตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ อยู่ในค่าที่กำหนดแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของแทรกเตอร์รุ่น B2140 ครับผม